เตรียมพบกับการแสดงสุดอลังการสำหรับ 20 โรงเรียนที่เข้ารอบ 2 ของโครงการ นีโอสตาร์ Project 2 มัธยม เพื่อชิงเงินรางวัลที่ 1 ทุนสนับสนุนโรงเรียนจำนวน 1 ล้านบาท พร้อมถ้วยเกียรติยศพณท่านพลเอกพิจิตรกุลวานิชองคมนตรี รางวัลที่ 2 ทุนสนับสนุนโรงเรียนจำนวน 500,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศ รางวัลที่ 3 ทุนสนับสนุนโรงเรียนจำนวน 300,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศ รางวัลชมเชย 2 รางวัล ทุนสนับสนุนโรงเรียน รางวัลละ 100,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศ มาร่วมเชียร์และชมการแสดงความสามารถของน้องๆ โรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบทั้ง 20 ทีมได้ ในงานประดับเข็มเกียรติยศผู้ประสบความสำเร็จประจำเดือนพฤศจิกายน ในวันพุธที่ 27 พฤศจิกายน 2556 และประจำเดือนธันวาคม ในวันพุธที่ 25 ธันวาคม 2556 ณ เมืองทองธานี ห9 ประกาศผลโหวตโรงเรียนที่มีผลคะแนนสูงสุดสำหรับ 10 ทีมที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ในวันที่ 21 มกราคม 2556 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ให้กำลังใจกับกิจกรรมดีๆ เพื่อน้องๆเยาวชนได้ เพียงร่วมโหวตผ่าน SMS โดยพิมพ์ N ตามด้วยรหัสโรงเรียน แล้วส่งมาที่หมายเลข 4689299